อันโจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Skygun World นะคะแม่เบ่งพี่กายและ
น้องกัน
น้องกันนะคะ เดี๋ยววันนี้มากินหมึกย่า
หมึกย่างแล้วก็ไก่ทอด
งหมึกย่างไก่ทอดแล้วก็
อันนั้นหนังของพ่อ
ข้าวเหนียว มา
ใช้มือ
นี่แม่ชอบกินอันนี้
กินกันเลย
มันเย็นอ่ะมันไม่ร้อนอ่ะ
มาเด้อจ้ามาแสบๆน้ำกันเด้อมาแสบๆน้ำกัน
นี่พ่อกินหนังเอง
อ๋อไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวพี่กายเสียสละกินให้
ไม่กินหนังแล้วกันอ่ะ
แป๊บนึงนะพ่อ
มันไม่ดีนะพ่อกินหนังอ่ะ
อืม แซ่บ
มันก็อร่อยนะ
อืม
ใช้น้ำจิ้มหมึกอะไรเนี่ย น้ำจิ้มหมึกจิ้มหมึกไก่ทอดอร่อยมาก
อืม
เนื้อกันนี่เนื้อ
มันไม่ร้อนเลย ร้อนน่าจะอร่อยกว่านั้น
น้ำจิ้ม
ร้อนใช่ไหม
จะดมทำไมล่ะ
ดูนะครับดูนะครับ
อืม
ยิ้มเยอะเผ็ดนะ
อืม
ดูครับดูครับดูครับนี่
บังหน้าพี่กายครับ
นี่ครับ จิ้ม
หันไฟให้พี่การนิดนึงิ
จ ม เอาไป เอาแล้ว อร่อยครับ
อร่อย
หนัง
อืม
ยาวเกิน
จิ้ม
ข้าวเหนียว
มีหนังกับเนื้อกินเลยนี่หนัง หนัง
จะกินข้าวเหนียวกับหมึกย่าง
อร่อย
อืม
น้ำจิ้ม
อืม
จิ้มหน่อย หมึกอร่อยไหมกันโอเค หนวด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  หนวดดำดำ
โดน
อืม
โดน โดน โดนมาก
อร่อย
อืม
แต่ไม่ได้เท่าไหร่ยังไม่เผ็ด
หืม
ยังไม่เผ็ด
นี่ครับ จิ้ม
กลัวน้องกันกินไม่ได้
อืม กินกับข้าวเหนียว
โซตีล่ะ
สุดจริง
น้ำจิ้มเยอะๆ
ไหนไหนไหน
เป็นได้ล่ะ กินหมึกย่างกับข้าวเหนียว
อร่อยเด้อลองกินกันดู
อืม อืม อากาศภาษาอะไร อืม
ภาษาใต้
อืม
จิ้ม เข้ามา
อืม
จิ้ม เข้ามา
อิ่มแล้วเหรอ
ยัง กินน้ำ
เพื่อไก่อิ่มละ
ไก่อิ่มแล้วเหรอครับ
ใกล้แล้วครับ
น้องกันอิ่มแล้วเหรอครับ
แล้วก็ยังไม่อิ่มแล้วอีกตั้งเยอะ อันนี้1%เอง
อ๋อ
กินได้แค่ไม่กี่คำเอง
อืมนี่ค่ะ อ๋อ
จิ้ม
บักโซบักโกติล่ะ
ภาษาอะไร
อืม อืม
ข้าวเหนียวย่อยๆจำนวนติล่ะ น้ำจิ้มเยอะๆ
เดี๋ยวแปลภาษาให้น้องกันครับน้องบอกว่า กินไก่เยอะๆถึงจะอร่อยครับแบบนี้
เอาจุมิงเกบโลโบ
ชิมไก่สิ อืม ผม
อาตมาเลสติกนัมบูรู
ฮะ
กตามาเลสติกนัมบู
วุ้นแปะมองแปลว่าอะไร
แปลว่า อร่อยมากแต่เผ็ดไปหน่อย
อ๋อ โอเค
วิตีนามาลาติโอ
แปลว่า
จะต้องกินน้ำเยอะๆ
วิกินามาลาวิโอลา
แปลว่า
น้ำเย็นดีนะ
อุติกลามาลาบจิโอเดเวลิบโก
พอแล้วคิดคำไม่ออกแล้ว
กินไปโลดน้ำนะกินไปโลด
อุติมาลากิดามโนโม
บ่ต้องเลยกินไปเลย
น้ำจิ้มเยอะเกินไปน้องกันบอก
บ่ต้องไปบ่ต้องกินเลย บ่ต้องกินเลยกะสัน จ้า
เดี๋ยวแม่จะบอกครับพูดไป
อิกิดามาลา
นี่นะครับ
อืมหมึกย่างกับข้าวเหนียวมันอร่อย
ไอ้กิกมาลา
มันบอกว่าขอแบ่งข้าวเหนียวหน่อยครับ
อันติมาโล
แม่นอย่าง มันภาษาอย่าง
อิติมาโล
พูดเหมือนเดิมสิ พูดเหมือนเดิมสิ
เหมือนเดิมสิ
พี่กายอร่อยไหมครับ อืม
อิกามาโลกิยามา คุกกี้อันซึกนี้เตาอบ
อะไรนะเตาอบคุกกี้อยู่ในเตาอบ
คุกกี้รันศึกหนี Free Fire
เล่น Free Fire
คุกกี้รันเล่นเก่งไหม
คุกกี้รันเล่นเก่งไหมโอเค กันไม่กินหมึกเหรอครับ น้องกันกินหมึกเนี่ย หนวด
ไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกินหนวดเหรอครับ
พูดเหมือนเดิมไม่ได้นี่ เรื่องตัว
พูดเหมือนเดิมไม่ได้
มันร้อยจังงู
อร่อยจังนี่รู้ร้อยจังหู้
อันนี้ภาษาปกติอยู่ นี่ครับ
ยักคิ้วยักคิ้วน้องก่อน
แม่ลองรักคิ้วข้างเดียว ข้างขวา เนี่ยไม่ได้เอาดูน้องกัน คุกกี้รันคือมีเตาอบ
คำสุดท้าย ก่อนลาครับ
บ๊ายบายค่ะ
ขอลาไปก่อนครับ
ยังบอกลายังบอกลา
ถ้าชอบ
ขอกินคำสุดท้ายก่อนเด้อ
มันจะ หมดแล้วน้องกัน
โอเคเลยดิโก้
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันด้วยนะครับ
มาเจอกันใหม่นะจ๊ะ
อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
โอเค บ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ